โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีคนในกลุ่มนะครับ แล้วก็คนทาง YouTube หรือทาง Messenger Facebook แชทกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการติดตั้งตัวโปรแกรม AI Dashboard กันนะครับขออนุญาตปรับไมค์นิดหนึ่งนะครับอ่ะ ก็นะครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการดาวน์โหลดตัว AI Dashboard นะครับว่าเราจะโหลดกันยังไงนะครับยิ่งผมอัดมาหลายรอบมาก ผมหัวเสียมาก ผมอัดแล้วผมก็ลืมกดอัดนะครับก็กดอัดแล้วมันกดอัดไม่เข้านะครับอ่ะ พอเราเปิดไฟล์มานะครับในไลน์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปหายากนะครับเราทำการ กดลิงก์เข้าไปเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผม พอกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับ กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับมันจะทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม AI Dashboard มาให้เรานะครับรอสักครู่นะครับ ไม่นานเกินรอนะ ผมอัดคลิปมา3รอบผมยังอัด <laughs> อัดมาแล้วนะ <laughs> ตัวนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าเราอัดมา3รอบแล้วครับแล้วก็ผมนั่งพูดบรรยายคนเดียวนะไม่มีผลอะไรเลย <laughs> จะร้องไห้ ติดมุกนะติดมุกนิดหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะเราแบบคลายเครียดเราอย่าเครียดกันนะครับ ผมก็พยายามเก็บอารมณ์ให้อย่าเครียดนะครับ เป็นคุณสมบัติของนักเทรดนะครับ ก็คือห้ามเครียดนั่นเอง มา เราติดตั้งแล้วนะครับอ่ะให้เรากดมาที่นี่นะครับ เป็นโฟลเดอร์นะครับกดเข้าไปปึ้ง เราจะเห็นนะครับว่า AI Dashboard นะครับ ทำการ คลิกซ้ายนะครับที่โปรแกรม AI Dashboard ด้านหนึ่งนะครับ ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ extract here นะครับ กดเข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าใครสร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ ดีนะครับ เอาไปติดตั้งในโฟลเดอร์ตัวนั้นนะครับ มันจะได้ไม่มาเกะกะ หรือว่าจะไม่แบบมาปกปะปนกับไฟล์ตัวอื่นนะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ส่วนตัวของเจ้าโปรแกรม AI Dashboard นี้ไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ติดตั้งหลายรอบเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็เลยติดตั้งช้านิดหน่อยนะครับ มันก็นี่นะครับ มันก็จะติดตั้งตัวเนี่ยสกุลเงินต่างๆนะ G อะไร GU อะไรพวกนี้ติดตั้งหมดนะครับ GJ ติดตั้งสกุลเงินนะครับ ก็จะรันโปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับผม รอสักครู่นะครับ ฟังเพลงเพราะๆไปนะครับ หรือไม่ก็บางทีอาจจะตัดนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ตัดนะ ถ้ามันไม่นานนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวนี้นะ Forex ก็เข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนเราเยอะนะครับ เนื่องจากคนนะตกงานกันมากนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็หาเงินกับตัวนี้เอานะครับ <laughs> โอเค โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่เราได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เราเห็นเขาว่าแน่นะครับ New AI 2021 นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอ้พูดซะเวอร์เชียวนะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะมีไฟล์ history MQL4 template นะครับ แล้วก็จะมี World Class อันนี้นะครับจะเป็นไฟล์ของMT4 นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราทำการติดตั้งตัว MT4 เข้าไปก่อน อ่ะ โอเคนะครับ ผมดูปัญหาแล้ว ตอนที่ผมบันทึกคลิปไม่ได้นะไม่ใช่ผมบันทึกคลิปไม่ได้นะครับ แต่โปรแกรมเขาไม่ให้เราบันทึกหน้าติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ก็นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ทำตามนะ ตอนที่ติดตั้งโปรแกรมก็แค่กด next เข้าไปแค่นี้ก็ติดตั้งโปรแกรมได้แล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ พอเราได้นะ มันก็จะรันหน้า AI Dashboard มาให้เราเลยนะครับไม่ใช่ AI ดิมันจะดันหน้า MT4 มาให้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าเว็บนี้นะตาประหลาดๆนี่นะเว็บอะไรนะครับ ก็ทำการกากบาทไปไม่สนใจมันนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการเปิดนี่ครับตัวบัญชี demo เข้าไปนะครับ กด next เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ next อีกรอบหนึ่งนะครับ กดติ๊กตัวด้านล่างนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปแล้วก็ next เข้าไป ก็เรียบร้อยสำหรับการเปิดโปรแกรม MT4 นะครับ ตอนนี้จะเปิดเป็นตัว demo นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรากากบาทกราฟออกนะครับ ออกไปเลย ออกไปเลย ไป
Incoming mail.
เสียงดังเหมือนเดิม ก็นะครับ symbol กดคลิกขวานะครับ symbol แล้วก็กด symbol อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เรานะครับ กดติ๊กคู่เงินมา 1 คู่เงินนะครับ แล้วแต่เรานะจะติ๊กคู่เงินใดก็ได้นะครับ ส่วนผมนะจะติ๊กทอง ทองรู้สึกว่าตัวนี้นี่นะครับคู่เงินทอง XAU USD นะทำการ ติ๊กเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมา นี่เราเห็นตัว XAU USD นะครับ ให้เราทำการลากกราฟออกมานะครับ กดขยายหน่อยให้มันดูน่าทึ่งนะ ดูเท่เลยนะครับ มีกราฟนะ อุ้ย ดูกราฟอะไรเนี่ย <laughs> นะ จากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ไฟล์นะครับ เลือกคำว่า Open Data Folder นะครับ ปึ้งเข้ามา เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาตัวที่เรามาติดที่เราโหลดโปรแกรมไว้เนี่ย นะ โอเคนะครับ เราเข้ามาในตัวนี้นะครับ เราก็ให้ทำการ ลากไฟล์ 3 ตัวนี้นะครับ กด Copy นะครับ Ctrl C ก็ได้นะครับ หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ Copy นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ไฟล์ของตัว MT4 นะครับ กดวางทับเข้าไปเลยนะครับ นี่วางเข้าไป โปรแกรมก็จะทำการโหลดให้นะครับ ก็คือ อันเนี้ยผมต้องพยายามแบบอัดและแบบปิดหน้าจอเพื่อเช็คนะว่าโปรแกรมอ่ะมันจะอัดให้ผมต่อเนื่องไหมนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันจะชอบหลุดเวลาเราอัดไปเรื่อยๆนะครับ พอแบบมันอัดแล้วเราลงโปรแกรมซ้ำๆกันหลายรอบเนี่ย มันจะทำให้คอมช้านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบกันไว้โดยการอัดแล้วเฮ้ยอัดปิดอัดปิดแล้วก็อัดแบบตัดใหม่ตัดใหม่นั่นเองนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการรันโปรแกรมนะครับ จากนี้ก็ฟังเพลงกันไปนะครับ เพราะๆนะครับผมเพลง ญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ฟังไม่ออกนะ เห็นมันเพราะดีผมก็เลยใส่ไปนะครับ รันไปรันไป ใกล้เสร็จแล้วนะครับ มันจะรันช้าแค่ช่วงแรก เพราะว่าผมลงมาหลายรอบเนาะ ก็นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียเวลานานขนาดนั้นนะครับ ขนาดเรารอเวลาเรารอให้เขารักเรายังรอได้เลย ทั้งที่เขาไม่รักนะ อันนี้รอแป๊บเดียวทำไมจะรอไม่ได้นะครับ เฉียบนะ ไม่เฉียบขนาดนั้นนะครับ กดวางทับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะวางทับมาแล้วนะครับ เป็นตัว history นะครับ MQL4 แล้วก็ template นะครับ ก็กากบาทออกมาเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับที่ติดใจนะ พูดเอ้ยดูดีนะ ได้คำพูดประจำแล้ว <laughs> ก็นะครับให้เราทำการกดออกจากตัวโปรแกรม MT4 นะครับกากบาทออกไปเลย ออกเข้าไปนะครับไม่จำเป็นนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่เราใช้อัดเนาะ เข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าหลุดไหมนะครับขออนุญาตเช็คโปรแกรมสักครู่นะครับ โอเคนะครับหลังจากเราออกเข้าไปแล้วออกเข้าไปไม่ใช่ดีออกจากโปรแกรมแล้ว <laughs> นี่นะเรามาเปิดตัวโปรแกรม MT4 ใหม่นะครับหรือโปรแกรม World Class นะครับกดเข้าไปดับเบิลคลิกนะครับ รอสักครู่นะครับให้มัน ดึงโปรแกรมขึ้นมานะครับ คำพูดนะครับนี่นะครับไม่ชอบนะชอบนะครับพูดประจำนั้นนะครับ นะครับ <laughs> อ่ะจากนั้น เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราจะมาเช็คตัวโปรแกรมดูกันนะครับว่าเราได้ทำการติดตั้งตัว ai dashboard สำเร็จไหมนะครับให้เรามาเลือกตรง template นะครับ เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ XAU นะครับ โอเคถ้ามาลักษณะนี้ก็แสดงว่าลงได้สำเร็จแล้วนะครับ นะครับ <laughs> ติดใจเหลือเกินคำนี้นะ รอให้มันรันโปรแกรมสักครู่นะครับ ก็ฟังเพลงต่อกันไปนะครับ นี่นะครับมันรันโปรแกรมมาในลักษณะนี้นะครับตัวรอให้มันรันนะตัวสีเหลืองๆเนี่ย มันจะหน้าตอนที่เราลงแรกๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้เราลองทำการเปิดกราฟดูไปก่อนนะครับรอสักพักหนึ่งให้กราฟมันรันขึ้นมานะครับ ว่าลงโปรแกรมหลายรอบนะครับมันก็เลยทำให้เครื่องเราช้านะครับอ่ะ เราได้กราฟลักษณะนี้ก็แสดงว่าเราลงโปรแกรมตัว ai dashboard ได้สำเร็จแล้วนะครับที่กราฟไม่วิ่งนะครับเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตลาดปิดนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ต้องขอ สวัสดี ลาก่อนนะครับจะสวัสดีทำไมต้องลาก่อนดี นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวกับโปรแกรมเราก็ไปดูได้นะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ EP 1แล้ว EP 2เดี๋ยวจะตามมาเองนะครับ ไปเลื่อนดูกันได้ในช่องของผมเนาะใน YouTube ของผม ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำการตัดคลิปแล้วก็จะรีบลงให้นะครับผมก็สวัสดีครับ